เอาจริงๆ ที่ชอบมากินร้านเนี้ยเพราะถูกใจราคาเส้นราเมงจะเป็นเส้นสด
ตัว
วันนี้เราพามาเดินกันที่เดอะสเฟียร์มาร์เก็ตมีแต่ร้านดังๆ มาเปิดที่เนี่ยให้เลือกหลายร้านเดินมาเจอร้านเนี้ย
จน
39 ราเมง สาขาเดอะสเฟียร์ต้น
เริ่ม
39 บาท เราเลือกกินได้หลายเมนูเลยแป้งจะนำเข้าจากญี่ปุ่นทำสดใหม่ความนุ่มๆลื่นๆเคี้ยวหนุบหนับ
ตัว มี เมนูลูกรัก
ซุปโชยุกับซุปมิโซะ 39 บาทเส้นให้เครื่องมาแน่นๆแบบเนี้ยน้ำซุปแน่นแบบญี่ปุ่นแท้ๆเนี้ยเขามีน้ำซุปให้เลือกถึง
ให้ ตัว ร้าน
4 รสชาติ อันเนี้ยเป็นซุปต้มยำ ที่สำคัญทำให้ชามต่อชามหมูชาชูมาให้แบบชิ้นเบิ่มๆเนี้ยราคา
ที่ ใส่ ชาม
39 บาท ส่วนชามใหญ่อะเริ่มต้นที่ 80 บาทซุปต้มยำทำมาได้รสชาติจัดจ้าน
น้ำ
เปรี้ยวแซ่บถึงใจจริงๆกำเงินมา100
เอา
กว่าบาทก็อิ่มแป้แล้วนะ
ไม่ต้องเลือก
กินไปเลยทุกน้ำซุปถือว่าเป็นร้านราเมงที่ราคาดีอร่อยและกินง่ายจากราเมงแล้วยังมีเมนูข้าวหน้าล้นราคาเริ่มต้นแค่
นอก แถม
59 บาทเท่า
ข้าว
หน้าซาบะย่างราดซอสจิ้มแจ่ว เมนูเนี่ยห้ามพลาดปลามาชิ้นอย่างใหญ่น้ำจิ้มเนี่ยอย่างแซ่บเมนูหนึ่งข้าวหน้าหมูราดซอสเทริยากิ
ให้ อีก
ให้หมูมาหน้าล้นขนาดเนี้ย
ตัว
ซอสเทริยากิเนี่ยจะมีความเค็มๆหวานๆตัดกับหมูย่างหอมๆคือฟินมากกับเพื่อนก็สั่งเกี๊ยวซ่ามากินเล่นด้วยไปแถวเพชรเกษมร้านเนี่ยจะเรียกว่าร้านประจำเราก็ได้จะอยู่ในเดอะสเฟียร์มาร์เก็ตที่ชอบราเมงร้านเนี่ยแนะนำเลย
เรา ถ้าเรา ร้าน ใคร